แล้วเราไม่ได้จำจะกลับถูกไหมเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ อาจจะแบบโดนชนล้มเลยก็ได้ คุยกับใครรู้เรื่องบ้างก่อน
不要不影响，没关系呢。
เหมือนคนจีนตรงไหน เป็นไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มะนาวก็พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่เมืองลี่เจียงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Regent Hotel คือจริงๆมะนาวเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่า เหนื่อยมากก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนเลย เช้านี้เดี๋ยวเราลงไปทานข้าวตอน 7 โมงแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปที่เมืองโบราณลี่เจียงกันต่อแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าพาไปจุดไหน ครั้งนี้ก็เป็นการมาเที่ยวจีนครั้งแรกของมะนาวเหมือนกัน ซึ่งมาคนเดียวแต่ว่าซื้อทัวร์มานะคะ ดีกว่าที่คิดไว้มาก พี่ไกด์น่ารักมาก ดูแลดีแบบสุดๆ พอรู้ว่ามะนาวมาคนเดียวใช่ป่ะแบบเพื่อนๆร่วมทางก็น่ารักค่ะไปเดี๋ยวเราลงไปทานข้าวข้างล่างดีกว่าค่ะ เพราะเขาก็จะมีเป็นคูปองอาหารเช้าให้ ไปค่ะ ไปกัน โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ที่ห้องอาหารแล้ว เดี๋ยวเราทานข้าวกัน ดูดีว่ามีอะไรบ้าง มีมัน กินอะไรดีกินอันนี้ละกัน ลองชิมอันนี้สักนิดนึง อู้ทำไมมันเยอะจังกินข้าวเช้าเท่าไหร่ แต่แบบมันมาในแพ็กเกจแล้วเนาะ ก็นิดนึงก็ได้ ลอง ไม่รู้ ลองชิม ยังเช้าอยู่ ไม่ <laughs> กินไม่ค่อยลง แต่ว่าเราก็จะลองชิมหลายๆอย่าง ดูแบบน่ารับทานน่าอิช นี่ อาหารในจาน ตอนนี้ ไป เดี๋ยวตอนนี้หาที่นั่งก่อนนะ ตักน้ำกันดีกว่า น่าจะน้ำส้มนะทุกคน อ่ะ อันนี้แหละ safe safe แบบปลอดภัย โอเค ร้อนมากทุกคน ตอนแรกเราคิดว่ามันจะหนาวกว่านี้ แต่เปล่าเลย เมื่อคืนนอนเหงื่อแตกอะเธอ เตรียมชุดมาแบบหนาวมาก แต่ว่าไม่ได้ใส่นะชุดกันหนาวอะ เพราะว่าร้อน มาเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง ปกติข้าวเช้าไม่กินเลยเว้ย กินก็คือกินอีกทีคือเป็นข้าวเที่ยง ไปเลยอะไรเงี้ย แต่แบบ เอ้ย จ่ายเงินมาแล้วก็สักหน่อย ลองชิมดู มันคือ ข้าวโพดผัดหม่าล่าป่ะทุกคน ไม่เผ็ดเท่าไหร่ได้อยู่ แต่กินไปสักพักนึงก็จะเริ่มชาป่ะ อันนี้ไส้กรอกไก่ ก็ไส้กรอกไก่อะก็ปกติ <laughs> วันแรกมายังโอเคนะ อาหารยังทานได้นะ แต่พอเริ่มวันที่2ปุ๊บ เอาละ เริ่มเลี่ยนละ มันแบบส่วนใหญ่มันค่อนข้างมันอะ มันแบบมันอย่างเงี้ย มันตะโกน ดีนะเป็นคนกินง่ายก็กินได้ทุกอย่าง ทานครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่เมืองโบราณเลยแล้วกันเนาะไป พามาเก็บอินเสิร์ตแบบเร็วๆอย่าเรียกว่าเก็บเลยแทบไม่เหลืออะไรให้เก็บแล้วทุกคน ทานข้าวเรียบร้อยแบบเร็วไม่ถึง20 นาที เดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บบนรถแล้วก็เดินทางกันต่อ อันนี้คือบรรยากาศภายนอกโรงแรมที่เรามานอนเมื่อคืนนี้นะ โรงแรมนี้ที่เรามานอน ชื่อโรงแรม Regent Hotel เมื่อคืนคือแบบไม่รู้ว่าแอร์ไม่เย็นหรือว่ายังไงคือเรานอนร้อนทั้งคืนเลยเว้ย บรรยากาศรอบนอกก็จะเป็นประมาณนี้ เย็นแบบสบายๆ ไม่มีลม แต่ตอนเนี้ยกระเป๋าเดินทางเนี่ยยังไงก่อนต้องเอาไปขึ้นรถเลยไหมหรือว่าจะต้องรอหรือยังไงจริงๆทริปวันนี้จะต้องไปหลายที่มากแต่ว่าจำไม่ได้ <laughs> จำได้แค่ว่าจะไปเมืองโบราณตาลี่ใช่ไหม ใช่แล้วก็มีไปลี่เจียงมีไปเชียงกีล่าน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวรอให้ พี่ๆคนอื่นๆเรียบร้อยกันก่อนแล้วออกเดินทางแล้วก็ไปเจอกันแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีนึงว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยตามไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดเจ้าแม่กวนอิมแปลงกายแล้วนะคะเรามีเวลาเที่ยวที่นี่ประมาณ40 นาทีแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ถ่ายรูปรวมกับกรุ๊ปทัวร์ซึ่งทัวร์ที่มะนาวมาในครั้งนี้นะคะจองผ่าน Check in go มาไปถ่ายรูปกับพี่ไกด์พี่ไกด์คือเสื้อแดงดูแลดีมากทุกคน <laughs> สวยมากเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อน เยอะมากแบบอบอุ่น เที่ยวคนเดียวแต่ไม่เหงาเลย เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบน ไม่เหงานะถึงจะมาเที่ยวคนเดียวก็เถอะ วัดเจ้าแม่กวนอิมแปลงกาย อากาศดีมาก ออกมาข้างนอกแล้วแบบสดชื่นมากเลย บรรยากาศรอบๆภายใน ก็จะเป็นประมาณนี้นะวัดเจ้าแม่กวนอิมแปลงกาย ไหว้ขอพรกันสักนิดนึงดีกว่า ด้านหน้า ไป เดินเข้าไปดูข้างในกัน ว่ามีอะไร อากาศดี เหมือนคนจีนตรงไหนหรือเหมือนทุกตรง เหมือนทุกตรงเลยอย่างเงี้ยเหรอ โอ้มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยอะ สวยๆอ๋อเขามีให้ ตรงนี้ มีซื้อแบบ เหมือนแบบดอกไม้ธูปเทียนอะไรเงี้ย สักการะบูชาด้านใน ลองเข้าไปดูข้างในดีกว่า มีอะไรบ้าง จริงๆเขามีที่ให้ไหว้ข้างในด้วยแต่เมื่อกี้เราไหว้ข้างนอกไปละ ไหว้แบบ มือเปล่า โอ้ นู่นนู่นมีให้ซื้อแบบพวกนี้ อ๋อเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู จริงๆ จริงๆมะนาวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีการไหว้ที่ถูกต้องคือยังไงนะ ก็ไหว้แบบพุทธเลยอะ <laughs> ไหว้ที่ใจ <laughs> บรรยากาศข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เก็บบรรยากาศแบบจุกๆ โห ข้างในคือมีอีกลึกมากนี่เดินจากข้างนอกมานี่ยังไม่ถึงข้างในเลยเนี่ย อย่างลึก มีให้ไหว้หลายจุดด้วยเหอะ แต่แบบ ไหว้ไม่เป็น ว่ายังไงแต่ไม่เป็นไร ใช้ใจ <laughs> ไหว้ด้วยใจ <laughs> แต่แบบถ้าใครจะสะดวกซื้อแบบของสักการะบูชาธูปเทียนดอกไม้อะไรเงี้ยก็ซื้อด้านหน้าได้นะทุกคน เราพาไปดูข้างใน มันดีมากเลยเว้ย นี่เชื่อป่ะ คือแบบไม่ได้เตรียมเงินสดมาเลยใช่ แต่ว่า แค่มี Alipay เว้ย ชีวิตคือดี จ่ายได้ทุกร้าน เลิศ แล้วก็ผูกกับ YouTrip มาใช่ป่ะ ไม่จำเป็นต้องแลกเป็นเรทเงินจีนนะ ก็สามารถสแกนจ่ายได้เลย ดี ทุกคน โอ้โห ด้านใน ขออนุญาตถ่ายด้านในนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ข้างใน เข้ามาสุดแล้ว ข้างในก็จะมีให้จุดอีกจุดหนึ่งให้ไหว้ข้างในตรงนี้ เผื่อใครสนใจมาไหว้ขอพรอะไรเงี้ยก็ แนะนำจุดถ่ายรูปก็เยอะด้วยเธอ มาคนเดียวอะเนาะ ต้องใช้ขาตั้งกล้องถ่าย แบบอัดวิดีโอแล้วก็ไป snap ภาพเอาอะไรอย่างงี้ <laughs> น่าสงสารมาก แต่ก็ดีก็เงียบดี จริงๆเอาขาตั้งกล้องลงมาถ่ายอะไรก็โอเค ไม่แย่ไม่แย่ ดู ฮึบ เสร็จจากตรงนี้วัดเจ้าแม่กวนอิมตังกาเราก็จะไปเมืองโบราณต้าลี่กันต่อ มันมีตลาดด้วย เขาแนะนำว่าแบบผลไม้คือแบบดี เดี๋ยวเราจะไปลองซื้อแล้วก็มาชิมด้วยกันว่าเป็นยังไง อยากกินสตรอเบอรี่มาก คือเมื่อวานน่ะที่ไปเดินตลาดก็เห็นแล้วแหละ แต่ก็ ยังไม่อยากกินเท่าไหร่ คือแบบเพิ่งกินข้าวเย็นไปแล้วคือแบบจุกมาก ก็เดี๋ยวดูว่ามีอันไหนน่าซื้ออะไรเงี้ย ต้องโดนอะสตรอเบอรี่ต้องโดนแล้วแหละบอกว่านอกจากจะผลใหญ่ลูกใหญ่แล้วใช่ปะรสชาติก็หวานด้วย ราคาถูกด้วย โอ้แม่เจ้า เริ่มร้อนแล้ว ตอนแรกหนาวอยู่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเดินเยอะ เดี๋ยวไปต่อที่ location ต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูว่าที่เมืองโบราณมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันเนาะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองโบราณต้าลี่แล้วนะ นี่คือเป็นประตูใหญ่ที่อยู่ทางด้านหลังตรงนู้น คนเยอะมาก คนเยอะแบบตะโกนแบบโอ้ เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างกัน ข้างบนที่เดินผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นแบบร้านขายของฝากกับพวกผลไม้อะเยอะ มันมีแบบผลไม้หน้าตาแปลกๆอยู่อะแบบน่าลอง เดี๋ยวซื้อมาลองชิมด้วยกัน แล้วเขาก็มีแบบไอ้นี่ด้วยนะแบบเหมือนแบบ อย่างเงี้ย เป็นร้านแบบ อารมณ์ประมาณว่าเช่าชุดแต่งหน้าทำผมถ่ายรูปอะ แบบเผื่อแบบใครสนใจก็ มาเช่าชุดแต่งหน้าทำผมแล้วก็มาถ่ายรูปเล่นในเมืองโบราณได้ สิ่งที่ตั้งแต่มาใช่ปะที่สัมผัสได้ก็คือที่เนี่ยเขาสูบบุหรี่กันหนักมากเว้ยทุกคน สูบทุกที่ คือไม่ได้กลิ่นบุหรี่ตั้งแต่ตอนที่เราลงเครื่องมาก็คือแบบ เงี้ยเลยอะถ้าคนแพ้นี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน มันก็ค่อนข้างเหม็นนิดนึง อาจจะต้องพกยาดมมาด้วย แต่ก็เนาะเป็นธรรมดาเขาก็สูบกันเป็นปกติ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกอะมันเอาว่าแบบเดี๋ยวจะหยิบขาตั้งกล้องมาด้วยเว้ยว่ากะว่าเดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายรูป แต่ดูจากสภาพ ไม่น่าเหมาะเท่าไหร่ อาจจะแบบโดนชนล้มเลยก็ได้ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ แน่น ต้องเดินระวังนิดนึง เพราะว่าที่นี่แบบ ขั้นบันได step ไปเยอะเยอะมากเลยด้วย เดินไม่ดีนี่สะดุดหัวทิ่มเลย อุ้ยอะไรนะย่า เหมือนจะเดินขึ้นไปข้างบนถ่ายรูปได้ด้วยนะ สักอย่างนู่น นู่น เอ้ยสวยอยู่นะ เดินเราไม่ได้จำอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาเอ้า <laughs> เดินเราไม่ได้จำจะกลับถูกไหมเนี่ย ตอน 11 โมงเดี๋ยวเราจะมีนัดไปทานอาหารกลางวันร่วมกัน จริงๆถ่ายรูปร้านมาแล้วแหละแต่ว่า น่าจะจำได้อยู่ <laughs> ถ่ายรูปไว้แล้วเผื่อแบบสมมติว่าแบบว่า จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยถามทางเขาดู สวยอะแบบว้าว ส่วนใหญ่จะเป็นแบบร้านขายของนะ ร้านขายของค่อนข้างเยอะเยอะเยอะเลย นี่ ตรงนู้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบร้านขายของแล้วก็มีแบบเป็นชุดแบบเหมือนของคนพื้นเมืองประมาณเนี้ย แล้วที่เราอ่ะมาจีนแล้วเราเห็นเยอะที่สุดเลยก็คือแบบร้านที่ขายเสื้อผ้าแบบเนี้ย เอ้ยจามารี น้องตัวสีดำๆน้องจามารี โอ้ร้านขายขนมเยอะอยู่นะ มีร้านขายโปสการ์ดด้วย ตรงนั้นเป็นร้านขายโปสการ์ดข้างใน อ๋อร้านขายกระเป๋ารองเท้าพวกเครื่องหนัง ราคายังไม่รู้ว่าแรงไหมเพราะยังไม่ได้เดินเข้าไปดูเลยสักร้านหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวถ้าได้ซื้ออะไรแบบแล้วเดี๋ยวมา รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าซื้อมากี่บาทกี่บาทอะไรยังไงกี่หยวนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ที่จะไปเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปสตาร์บัคแต่ว่าไม่ทานกาแฟไงประเด็นอะก็ทานแต่แบบชาเขียวอะไรเงี้ยแต่แบบอยากลองไปทานสตาร์บัคที่นี่เพราะแบบเขาทำไปแบบโบราณอะข้างหน้า ดูแบบน่าสนใจเดี๋ยวไปลองสั่งกันดูแบบงูงูปลาปลาอะไรอย่างงี้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ภาษาจีนก็ไม่ได้ คุยกับใครรู้เรื่องบ้างก่อน คุยกับตัวเองก็ยังไม่รู้เรื่องเลยบางที เดี๋ยวจะพาไปสั่งสตาร์บัคกันอีกทีหนึ่งข้างหน้าอุ้ยนกยูง ทุกคนนกยูงน่ารักมาก ตรงนู้นตรงนู้น นู่นตัวสีขาวขาวขาวนกยูง มีเฉียว <laughs> ใช่ปะอ่านไม่ถูกไอ้ที่มันเป็น snowman อะร้าน snowman ที่ไปเปิดที่ไทยอะ เนี่ยร้านเนี้ย ที่ไปเปิดที่ไทยที่ฮิตๆอะไอตัว snowman สีแดงอะ อ๋อแล้วก็แบบพวกหมาล่าแบบเสียบไม้อะเขาให้เยอะแบบเยอะเยอะมากคือแบบแม่งขายเป็นกำอะทุกคนแล้วก็จะมีแบบที่เป็นหมาล่าชาบูอะแบบโหให้เป็นกำด้านนู้นฝั่งนู้นจะเป็นร้านหมาล่า ข้างหลังนู้นที่ไกด์บอกมาเขาบอกว่ามันคือภูเขาด้านหลังตรงนู้น ฉางซานฝั่งนู้นที่เราเห็นอยู่ข้างบนลิบๆภูเขาฉางซาน คือแบบมี Alipay ทุกอย่างคือครอบคลุมมาก ครบหรือว่าใครจะใช้ WeChat ก็ได้ WeChat ก็ แบบโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะ WeChat ก็ได้ ค่อนข้างใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกนะ โอ้ นู่น ว้าว เนี่ย ตุ๊กตุนตุ๊กตา เฮ้ยแล้วเข้าไปดูถุงเท้าไหมเผื่อมีถุงเท้า อยากได้ถุงเท้าลองเข้าไปดูก่อนดีกว่า โคตรน่ารักเลย น่ารักจังเลยอุ้ยไอตัวนี้น่ารักมากนี่ อุ้ยน้องน่ารักจังเลยอยากกลับบ้านกับพี่ไหม เจอละทุกคนเราเจอถุงเท้าละ หรือแบบธรรมดาไหมดูเหมือนจะอุ่นด้วยเอานี้ดีกว่าน่ารักอุ่นด้วยไปดูอย่างอื่น อุ้ยของเขาแบบไม่เหมือนที่ไทยเนอะจริงๆมัน น่ารักมาก แบบอุ้ยของเล่นก็น่ารักเฮ้ยซื้อของเล่นไปฝากน้องดีกว่า เฮ้ยซื้อของเล่นไปฝากน้องดีกว่า โทรหาหลานดีกว่า ยังไม่รับเลย ไม่รับสาย เอาดีกว่า โอ้โห น่ารักเกิน ดู น่ารักเกิน โบแบบ หวานหวานมาก น่ารักมากทุกคน ดูดิ แพ็กเกจจิ้งคือแบบจึ้งมาก คือทำถึง ไม่เกินจริง หอมด้วย อุ้ยหอมอยู่นะ อุ้ยสวยเลยอ่ะ ทำดีวะ น่ารักเกิน ไปจ่ายตังค์กันดีกว่า โอเคเช่เช่ เรียบร้อยแล้ว 84 หยวน อี ไปไหนต่อดี ก็คือหลานโทรไปหลานไม่รับ โอเค ไม่เป็นไร เราก็ซื้อให้เลย ชอบไม่ชอบไม่รู้ แล้วเดี๋ยวมาใหม่ แป๊บ โอเค ร้านนี้น่ารักมากทุกคนเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไร โอ้ยขนมเยอะมาก อุ๊ย ทำไมมันน่ารักขนาดเนี้ย โอ้ยน่ารักมากโอ้ยชอบ ขนมแบบน่ารัก ซื้อขนมอีกดีกว่า ดูแบบไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ แบบอ่านไม่ออกอะไรเงี้ย เออชอบสุ่มดวง แล้วก็ไปลองชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า ตอนแรกอะไม่เข้าใจว่าทำไมแบบเด็กๆอะชอบกินเยลลี่ เฮ้ยแม่งอร่อยนะเว้ย แบบหวานๆเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย อันนี้ ลองกินอะเยลลี่มะม่วง ลองเอานี้ไปอันนึง นี่เอามัชเมลโล่อีกหนึ่ง อันนี้ เอานี้อันหนึ่ง อันนี้ดูน่าอีสมากเธอ เอานี้ เชียเชีย 57.40 หยวน ซื้อแต่ขนม <laughs> เราเหลือเวลาอีก 40 นาที ถึงจะถึงเวลานัดทานอาหารกลางวัน เดี๋ยวไปสตาร์บัค กันก่อน ของเริ่มเยอะแล้ว เริ่มถือลำบากแล้วทุกคน ไปสตาร์บัคกัน อยากลองสั่ง พี่ไกด์เขาแนะนำมาว่าแบบมันเป็นกาแฟที่มันผสมเหล้าอ่ะของจีนอ่ะ แต่ว่าเราไม่ดื่มกาแฟ เราก็จะสั่งเป็นเมนูอื่นแทน แล้วก็ add เป็นนมอื่นที่ไม่ใช่นมวัว เพราะว่าไม่อยากอึ ปูปูตอนนี้มันไม่เหมาะเท่าไหร่ ห้องน้ำไม่เหมาะกับการปูปู เฮ้ยมีแมคโดนัลล์ด้วย แมคโดนัลล์แบบจีนๆ แมคโดนัลล์ ตัวนี้ แป๊บนึง ต้องเดินกลับทางไหนก่อน <laughs> เดินทางนี้แหละ เออ ใช่ใช่ผ่านร้านหมาล่า อุ้ยไอติมน่ากินมาก ไอติมน่ากินมากทุกคน อยากจะลองกินอ่ะ Hello I want this คือแบบของเริ่มรุงรัง แล้วก็ซื้อของกิน นี่ ได้แล้ว น่ากินมาก ร้านนี้นะ ร้านนี้นะ ลองชิมก่อน อร่อย ชาเขียวว่าชาเขียว อร่อยอ่ะ โอ๊ย หรือว่าค่อยกินสตาร์บัคทีหลังแล้วกันถ้างั้นอ่ะ ทุกคน เดี๋ยว ขอตัวไปกินก่อนนะ คือถือตอนนี้ถือไป มือนึงถือกล้องมือนึงถือไอติมไม่ได้ละละลายเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน แต่มานะมานะ อร่อยนะ ร้านนี้นะที่ถ่ายไป28หยวน ขอตัวไปกินก่อน กินหมดแล้วนี่ อร่อยมาก ตอนแรกว่าจะพาเพื่อนๆไปกินสตาร์บัคใช่ปะไม่ไหวแล้วอะคือตอนนี้คือท้องเย็นไปหมดแล้ว ข้างในเขามีน้ำแข็งให้เลยนะ เย็นสดชื่นมาก สรุปสตาร์บัคติดไว้ก่อนได้ไหมเผื่อไปเจอที่อื่นเราค่อยสั่งไม่ไหวแล้วอะมันเย็นเกินมันจะหนาวแล้วตอนเนี้ย ตอนแรกก็ร้อนอยู่ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว เพราะว่ากินไอศครีมไป ตอนกลางวันที่นี่ค่อนข้างร้อนอยู่
1块钱一个现洗头要过一下。来来来来来，洗就一条送给你，没关系，来。
เออเออ <laughs> no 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 โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านข้าวเลยเพราะใกล้ถึงเวลานัดแล้วเขานัดไว้ตอน 11 โมง เดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่ร้านข้าวให้ดูว่า วันนี้มื้อกลางวันเราทานอะไรกัน เจอกันที่ร้านข้าวเลยนะ ขอเวลาเดินหาร้านก่อนน่าจะพักหนึ่ง <laughs> จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าก็นั่นแหละ ตรงไปทางออกที่เราเข้ามา ไปเจอกันเลยที่นู่นไป โอเคทุกคนเรามาถึงร้านข้าวที่ทางกรุ๊ปทัวร์เขานัดไว้แล้วนะแล้วค่ะ
นะ
โอเคค่ะ เขาเสิร์ฟอันนี้ทุกมื้อที่เราทานเลย
ทุกมือใช่ใช่
สงสัยเป็นเบียร์ประจำถิ่นเขาเนาะเขาต้าลี่ชื่อ
นู่นนู่นคนนู้นถูกใจมากเลยคนนู้น
อ๋อ คนแบบเดินเบียดกันเลยอ่ะ
เออคนไทยก็เยอะมาก
ไม่ไหวแล้ว แล้วเขาสูบบุหรี่กันจัดมากเลยอ่ะ
เพราะว่าคนแสดงว่าคนบ้านเขาก็มาเที่ยวเหมือนกันหน้านี้
ใช่
ใช่คนจีนก็เยอะคนไทย
คนจีนก็
อากาศกำลัง
ก็เยอะ
เยอะ
ดี
แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรได้เลยนะสักอย่าง
เดี๋ยว
ดู
ซื้อขนมมาเต็มเลย
แล้วเหรอ
<laughs> ซื้อขนม เดินไปตรงนี้มา
เนาะฝั่งซ้ายพี่ไปฝั่งขวา
ใช่ค่ะ เลี้ยวซ้ายไป
เออ
เดี๋ยวรออาหารมาก่อนนะทุกคน อาหารมาแล้ว เดี๋ยวลองชิม
อืมปัง หรือว่าปลา อืม อุ้ย
เอาไหม
ชิม
อ๋อไม่เอาผัก
นี่ว่าเอาไปก็ส่งต่อพนักงาน
ค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ ปลาเนาะ
ใช่ค่ะเนื้อปลา อันนี้
นี่ไงไข่น้ำพริกกะปิพอดีเลย
ไข่ เออเนี่ยไข่เจียว
ไข่น้ำพริกกะปิ
กินกับน้ำพริก ไข่เจียว
ไม่ โอ้ไข่เจียวพิสดารจังสวยจัง
บางมากเขาทอดยังไงให้บางขนาดนี้
เป็นแบบ น้ำแมว
นะ
ไข่เจียวนั่นอะไรคะ
หมด
น้ำพริกกะปิ
อ้าวหมุนเลยหมุนเลย
อันนี้น้ำพริกของ
อ๋ออันนี้เอามาจากไทย
มาจากไทยน้ำพริกกะปิ
เอามาจากไทย
น้ำพริกกะปิ
กินกับไข่เจียวพอดีเลย
ได้น้ำพริกกะปิ
นี่อะไรมะเขือ
อันนี้เป็น
แสดงว่ามะเขือมีน้อยมากเลยหมดแล้วลูกลองชิมยังลูกไอ้
ไก่โอเค หนังไก่
มะนาวเอาเลย
ได้ ค่ะ
ลุงมะนาวเอาไปลงยูทูบเบอร์ด้วยนะ
ไอ้นั่นมัน
YouTube ด้วยนะ
ลง
เอาเนี่ยเอารูปลุงรูปป้าไปด้วยนะ
แน่นอนติดอยู่แล้ว
FC FC
好的，来，现在用我们热烈掌声欢迎我们的泰勒海贡，萨瓦迪卡，
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
泰勒喷拉坤
ว้า
，OK，恭喜发财，好，好，
อ๋อ
OK，好的，接下来给大家带来我们最高的待客礼节，Welcome to 南极跳菜。
ต้องมีคนแปลฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เออขอให้รวยๆเฮงๆโอเค
เออใช่
แปลมาเขารู้เรื่องไหม
นี่หว่าไม่แปลนี่
ใช่ โห หนักงั้นอ่ะ กินข้าวต่อ
เร็วไปเร็ว
มาเร็ว <laughs> มาเร็วไปเร็ว <laughs> ใช่ แบบตื่นตาตื่นใจ
มาเร็วไปเร็วรูปเดียว
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกับ ป้าๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่นู่นเลยไป อ่ะเราทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนั่งรถต่อไปที่แชงกรีล่าตอนแรกว่าจะซื้อสตรอเบอรี่ใช่ไหมแต่ว่า มันไม่มีเลยอ่ะมันมีแต่แบบ ไม่รู้จักว่ามันคืออะไรอ่ะบางอย่างก็คล้ายกับที่ไทยแต่บางอย่างก็ไม่เคยเห็นเลย อันนี้เป็นหน้าทางเข้าที่เราเดินเข้ามา ก็มีของขายเหมือนกัน นี่ของขาย พี่ๆป้าๆนาๆน่ารักมาก ข้าวนี่คือเสิร์ฟให้แบบจัดเต็ม ถ่ายรูปคือแบบเต็ม steam ถ้าเราไม่ไปถ่ายเขาก็จะแบบมาตรงนี้มาตรงนี้ มาถ่ายรูปก่อนอะไรเงี้ยแบบเขาดูแลเราดีมาก เปรียบเสมือนหลานหนึ่งคนคือแบบได้รูปเยอะมากตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยมาคนเดียวถ้าแบบตั้งกล้องถ่ายแล้วไม่สะดวกอะไรเงี้ย จะเป็นยังไงเปล่าเลย ตากล้องไม่ซ้ำน่ารักมากเลยอะ หรือเราลองซื้อน้ำส้มข้างหน้าไหมน่าทานอยู่นะ This โอเค เอ้าเป็นไรอ่ะ อ๋อ this โอเค thank you ทำไมไม่ได้วะ เอ้าเป็นไรทำไมไม่ได้เนี่ย อยู่ๆก็สแกนไม่ได้เป็นไรเนี่ย งงเลย เกิดอะไรขึ้น โอเค เดี๋ยวต้องเดินทางต่ออีก 4 ชั่วโมง ไปแชงกรีล่า ไปถึงที่นู่นก็น่าจะประมาณ5 โมงเย็น ก็จะได้ชมช่วงที่เขายังไม่เปิดไฟแล้วก็เปิดไฟตอนกลางคืนด้วย ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่นู่นให้เพื่อนๆได้ดูกัน อีกหนึ่งแมตช์ ผลไม้ก็หลากหลายอยู่นะ เดี๋ยวต้องไปขึ้นรถแหละ เดินทางกันต่อ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่แชงกรีล่าเลยตอนนี้คือแบบ คนเยอะมากแม่ ควันบุหรี่เยอะมาก ไปเจอกันที่นู่นเลย